ตัวหญิงเองอะค่ะได้ลองทานนะคะ Colly-J Collagen นะคะมาได้ประมาณ สอง สัปดาห์แล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็รู้สึกว่าผิวของเราอะค่ะชุ่มชื่น นุ่มเด้งขึ้นนะคะ แล้วก็ดูขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะไม่คาวนะคะ ทานแล้วไม่รู้สึกคาวค่ะ ทานง่ายค่ะ และวันนี้หญิงจะมาชง Colly-J Collagen นะคะ ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่สามารถทานกับอาหารหรือผสมในกาแฟแล้วก็ทานก็ได้นะคะ ให้ดูเลย สังเกตได้ว่า เวลาชงไปแล้วอะค่ะ ตัวนี้ค่ะ มันจะละลายได้ไวมากเลยนะคะ อ่าแล้วก็สีก็น่าทานด้วยนะคะ สีน่าทานมากเลยค่ะ เราลองชิมดู อร่อยมากค่ะ ไม่คาวทานง่าย Colly-J Collagen ค่ะ